สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชุมชนคนเลี้ยงวัว Channel นะครับ กับอาร์มวรรณกรนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้จะพามาชมการเลี้ยงวัวบริเวณวงแหวนรอบเมืองอีกรอบนะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ แดดกำลังดีนะครับ วัวกำลังกินหญ้าดีนะครับ ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ของสัปดาห์นะครับ วันนี้พามาเลี้ยงวัวที่ถนนสายใหม่นะครับ วงแหวนรอบเมืองโคราชนะครับ หญ้ากำลังขึ้นเขียวชอุ่มเลยนะครับ วัวกำลังกินหญ้าดี แดดกำลังออก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สัปดาห์นี้จะมีวัวออกลูกสองตัวนะครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อยู่ติดถนนสี่เลนนะ วงแหวนรอบเมือง ร้านเดี๋ยวพาไปชมลูกวัว ตัวนี้เพิ่งออกลูกใหม่นะ ได้สองสามวันนะ แม่สีขาวลูกสีแดงนะครับ เป็นวัวไทยผสมนะครับ เชื่องมากนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ออกลูกนะครับ คุ้นมากครับ ออกก่อนกัน หนึ่งถึงสองวันเองนะครับ ตัวนี้จะหางขาดนะครับ เกาะหางโดนลวดหนามนะ เกาะขาดนะครับ เชื่องมากนะครับ ส่วนลูกมันจะนอนอยู่ข้างๆนะครับผม ลูกเป็นสีแดงปนขาวนะครับ จะนอนข้างๆแม่นะ ตัวน้อยจะชอบนอนตากแดดนะครับ เราก็จะมีกลุ่มวัวเล็กนะ ที่คลอดได้ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนนะ จะหยอกเล่นกัน ใต้ร่มไม้ใต้ต้นกบนะ แดดร้อนๆวัวเล็กก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ไม่เหมือนวัวใหญ่นะจะเดิน ส่วนอีกมุมด้านหนึ่งนะครับจะเป็นวัวใหญ่นะครับ กำลังเดินกินหญ้านะครับ ส่วนมากจะเป็นหญ้าฝนกับหญ้าตีนตุ๊กแกนะครับ บางตัวที่ผอมมาให้นมลูกนะครับ อยู่แบบกระจัดกระจายนะครับ พวกนี้จะมีจ่าฝูงนะครับ เรียกจ่าฝูงตัวอื่นก็จะเดินนำตามนะครับผม อย่างคือถ้าเราจะให้วัวเชื่องครับเราต้อง เวลามาเลี้ยงนะต้องจับมันทุกวันนะ เหมือนเราหยอกเด็กนะครับ มันจะได้คุ้นนะ แรกๆจับมันก็จะเดินหนีนะครับ อยู่แบบกระจัดกระจาย แต่บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับเป็นพื้นที่นานะครับ ล้อมลวดหนามสามด้านนะครับ อีกด้านหนึ่งจะติดถนนใหญ่นะครับ วงแหวนรอบเมือง ข้างหน้าจะเป็น สถานีแก๊สนะครับ ของบริษัทปตท.ก็ถึงเวลาก็จะเดินไปกินน้ำนะครับบ่อน้ำจะอยู่ข้างหน้านะครับ เวลาไปกินน้ำก็จะไปเป็นกลุ่มๆนะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆ ก็จะไปกินน้ำนะครับ วันนี้แดดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยครับ บริเวณไหนที่เลี้ยงวัวเตียนโล่งไปหมดนะ บรรยากาศดีมากเลยครับชานเมืองโคราช ติดตามชมคลิปต่อไปเลยนะครับขอบคุณนะครับ